เย็บกระเป๋าข้าวก่อน ยังยังเข้างานบัดนี้ เข้างานกับข้าวกลางยังบ่หลายดอกก็ อันนี้ก็คือเฮ็ดนาป้าถ้าว่าบ่เฮ็ดนาป้านำก็สิบ่ได้อันปานใดพี่น้อง ถ้าเฮ็ดนาหลายเพื่อบ่มีเงินก็พอได้เยาะขายก็แม่น ทางป้าเพิ่นก็ยัง เอางัวออกไปผูกอยู่ ก็ต้องเฮ็ดผู้เดียวเดี๋ยวขึ้นมาเพิ่นก็พาบอกว่า อันนี้น่ะคือว่าแต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นผู้ใดกันแน่เนาะเพิ่นบอกว่าเป็นเป็นพระกำลังเดินว่าซั่น กำลังเดินไปต้องการความช่วยเหลือได้บ่ว่าซั่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นพิมพ์มาเนาะ สบายดีสบายดี FC เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะบ่ว่า FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันในตอนเช้าๆมื้อนี้บรรยากาศเช้าๆพี่น้องเอ้ย สบุญยังอยู่ไร่อยู่นาเนาะก่อนสิออกไปข้างนอกเฮาก็สิสบุญสิมาเย็บกระเป๋าข้าวพี่น้องเมื่อวานนี่ เพิ่นมาปั่นข้าวให้เนาะยังบ่ฮู้ว่าได้จักสอบสบุญยังบ่ได้เปิด ผ้าเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยก็สิมาเย็บในช่วงเช้าๆก่อนสิออกไปข้างนอก เฮาบ่ฮู้ว่าสิเย็บได้จักสอบนั่นก็ไปเบิ่งนำกันเนาะมื้อวานนี้สบุญก็กลับมาจาก ว่าสิไปถ่ายคลิปแหละพี่น้องก็เลยกลับมาไวเนี่ยมื้อวานนี่เนาะบ่ <laughs> บ่ค่อยอยู่ดีไปเลยก็เลยกลับมาพี่น้องสบุญก็ มาพักดนเติบ ก็บ่ได้ออกไปทางใดได้คลิปเดียวมื้อวานพี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยเด้อเนาะสบุญมื้อวานนี่บ่ได้บ่ได้ไปทางใดไปออกไปแล้วก็กลับมาไวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้ก่อนสิออกไปสบุญสิพาพี่พาน้องมานับเบิ่งกระสอบข้าวแล้วก็สิเย็บกระสอบข้าวเนาะ สิเย็บกระสอบข้าวซะก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นได้มาปั่นให้เฮาก็ยังบ่ได้ฮู้เนาะก่อน ก่อนเฮาสิออกไปก็สิมาเย็บก่อนเย็บไว้จักกระสอบจักใดนี่แหละพี่น้องเย็บเทื่อละเล็กละน้อยเนาะอ่ะพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าได้จักกระสอบ เดี๋ยวเฮาสิมาเปิดผ้าออกซะก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ามันได้จักสอบ เมื่อวานนี่เพิ่นปั่นเมื่อวานนี่เนาะเบิ่ง อ่าติดต่อพี่น้อง ได้จักกระสอบเด้บาดนี้ อืม จะได้เด้ข้าวเจ้าข้าวเหนียวบัดนี้ เอา มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ได้จักกระสอบเนาะ ก่อนสิออกไปข้างนอกเราก็สิมาเย็บกระเป๋าข้าวซะก่อน บรรยากาศเช้าๆพี่น้องมันก็ สิมีเมฆมีหมอกเนาะมา อ๋อ ลองจิเบิ่ง สอบบ่ยกได้บ่คือกระสอบใหญ่แท้ <coughs> เออขอ นั่นเด้อพี่น้องเอ้ย อ๋อตัว เนาะ เย็บได้จากกระสอบเนาะ บ่ได้เปิดเบิดเนาะ โอ้พูนน่ะ ตะเว้นขึ้นมาเลยพี่น้องสีทองพู สมมุติเริ่มเฮ็ดแต่เช้าเนาะเพราะว่าเพื่อสิออกไปข้างนอกเฮาก็สิได้ว่า ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในอยู่ในนาเฮานำพี่น้องเอ้ย สิเย็บให้พี่น้องได้เบิ่ง เสยเด้อัน ยางบาดนี้ เฮาสิเย็บเฮาบ่เห็นยาง อืมคือแดดส่องตาแท้บาดนี้ <laughs> เบิ่ง แนวเย็บ ก่อนสิออกไปข้างนอกก็สิเย็บไว้เทื่อละเล็กละน้อย ปั่นเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะแต่มันก็บ่ค่อยอยู่ดีพี่น้อง เดี๋ยวกับ สามมื้อสามมื้อดีสี่มื้อไข้พุ่นนะ <laughs> เย็บก่อน สิตักแบ่งใส่ก่อน ก่อนเฮาสิเย็บเฮาก็แบ่งออกก่อนมันหลายโพด อันนี้ข้าวข้าวที่ว่าเฮ็ดนาเอื้อย ข้าวเฮ็ดนาเอื้อยตัวนี้ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดก็สิได้ปะนาซื่อพี่น้องเอ้ย ได้ยินป้าเพิ่นว่าได้หกสิบบ่อิหยังประมาณนี้แหละเนาะแต่เพิ่นบ่ได้นับหรอกผู้ ที่ง้อเปิดผ้าออก เพราะว่าบ่ฮู้สิเย็บได้จักสอบ เฮ็ดนาป้าคือนาเอื้อย เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเนาะเฮาก็บ่อยากปะนาเสียดายพี่น้อง เฮ็ด แต่เฮาก็สิเอาเข็มเย็บบัดนี้ คันมัดเอาก็เจ็บมือ เลยเย็บเอายุ่มเอา เย็บกระเป๋าเข้าก่อนสิออกไปข้างนอก เย็บบ่แล้วก็บ่แลงพู้นแหละมาเย็บใหม่อีกพี่น้องอีกประมาณ จักสี่ห้ามื้อเนาะคือสิ คือสิแล้ว เย็บเอา ตัดอันนี้ตัดออกมาตัดบัดนี้ อืมไม่ตัดก็คือบ่เข้า อึ๊บ ตัวได้เย็บแล้วเราก็กิ่งไว้ ตักไว้ คันเย็บโลดผัดเย็บบ่ได้ ยกบ่ได้อีกเด้มันหนัก มื้อนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิไปทางใดพี่น้องเอ้ย ตักออกสองสอบได้กระถางหนึ่งเย็บบาดนี้ ก็สิแสงแดดเนาะแสงแดดมันสิสะท้อนพี่น้องเพราะว่าในตอนเช้านี่ แดดมันขึ้นมาตะเวนงามงาม เย็บกระเป๋าเข้าก่อน ยังยังเข้างั้นบัดนี้ เข้างั้นกับเข้ากลางยังบ่หลายดอกก็ อันนี้ก็คือเฮ็ดนาป้าถ้าว่าบ่เฮ็ดนาป้านำก็สิบ่ได้อันปานใดพี่น้อง ถ้าเฮ็ดนาหลายเพื่อบ่มีเงินก็พอได้เยาะขายก็แม่น คันซ้ำกินน่ะประมาณ สามสี่สิบสอบก็ฮอดแล้วพี่น้องฮอดยามนาเนาะอันนี้ผัดเฮ็ดเพื่อขายเว้า หม่องมันนั่นนั่นโลดเพื่อเฮาขายบ่มีเงินพอได้อัน แก้ไข หาก็เย็บได้สองกระสอบ แล้วก็เอาเสือกฟาง โอ้ยไม่ตัดก็สิแม่นบ่เข้า ก่อนสิออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ยังบ่ฮู้ว่าสิไปทางใดอยู่มื้อนี้ เย็บกระเป๋าเข้าอยู่ ตัวที่มันเต็มเฮาก็เบิ่งหากระสอบก่อนพี่น้อง ออกไปข้างนอกคุมื้อพี่น้องถือหมวกกันน็อกเนาะผมจะล่นเนี่ยผู้ใดมีอัน ยาดีมาอัน ใส่นี่บ่ให้ผมล่นนี่ผู้ใดมีก็ แนะนำนี่เด้อพี่น้องเอ้ยผมล่นล่นช่วงนี้ ตัวนี้มันเต็มถังเฮาก็สิสินี่ ทางป้าเพิ่นก็ยังเอางัวออกไปผูกอยู่ ก็ต้องเฮ็ดผู้เดียว เดี๋ยวขึ้นมาเพิ่นก็พากันลงมัดเข่า เดี๋ยวมันบ่แล้วสมมุติมาตอนแลงก็มามัดต่ออีกเมื่อคืนนี่พี่น้องสาวบุญนั่นเจอเรื่องแปลกอีกเนาะเมื่อก่อนเนี่ยก็เจอมีคนโทรมาเอาบัญชีส่งมาให้ว่าจะให้สาวบุญช่วยเหลือ แต่เมื่อคืนนี่พ่ออีกพี่น้อง แต่อันนี้ก็สิเป็นเรื่องจริงหรือว่าบ่จริงนั่นสาวบุญก็บ่ฮู้คือกันเนาะเพิ่นทักมาว่าขอความช่วยเหลือแต่บ่ได้เว้าว่าเท่าใดเพิ่นบอกว่าอันนี้น่ะคือว่าแต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นผู้ใดกันแน่เนาะเพิ่นบอกว่าเป็นเป็นพระกำลังเดินว่าซั่นกำลังเดินไปต้องการความช่วยเหลือได้บ่ว่าซั่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นพิมพ์มาเนาะอันนี้ก็สาวบุญมาเว้าให้ฟังแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเป็นผู้ใดกันแน่เฮาก็บ่ฮู้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นพระหรือว่าหรือว่าไอ้ไอ้อันนี้เฮาธรรมดาเนาะเพิ่นว่าว่าพระนี่เดินเดินเพิ่นเดินด้วยเท้าด้วยอิหยังแหละเพิ่นต้องการความช่วยเหลือเพิ่นบอกว่าซอยได้บ่ว่าซั่นสาวบุญก็บ่ได้ตอบเนาะเมื่อคืนนี่บ่ได้ตอบบ่ฮู้ว่าสิเป็นอันมิจฉาชีพหรืออิหยังเฮาก็บ่ฮู้พี่น้องถ้าว่าต้องการความช่วยเหลืออีหลีนี่สาวบุญก็บ่ฮู้คือกันเนาะที่ว่าเฮาไปช่วยเหลือแต่ละมื้อนี่ก็ต้องว่าเฮาก็ต้องได้เห็นตัวจริงหั้นนะพี่น้องเอ้ยเฮาก็ต้องได้ไปสัมภาษณ์หรือว่าไปอิหยังเนาะคันความช่วยเหลือนี่มันก็ช่วยกันได้ถ้าว่าสาวบุญได้ไปถ่ายแล้วก็ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเนาะลำพังสาวบุญนี่ก็ช่วยได้อยู่แต่อาจสิบ่หลายพี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่มีข้าวกินแบบนี้เนาะมาขอนำสาวบุญฮอดเฮือนฮอดซานฮอดไร่ฮอดนานี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยสาวบุญให้ถ้าว่าถ้าว่าบ่มีกินอีหลีถ้าว่ามาขอหั้นนะถ้าว่าทักมาขอแบบนี้เฮาก็บ่ฮู้สิให้แบบใดเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้จักกันกับเพิ่นอันนี้ก็สาวบุญก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อถ้าเว้าผ่านออกไปในอันนี้เนาะเพราะว่าสาวบุญก็ย้านถูกหลอกคือกันพี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่ได้เป็นคนหั่งคนมีเนาะสาวบุญก็เป็นคนธรรมดาเป็นชาวไร่ชาวนาถ้าบ่เฮ็ดนาก็บ่ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ยคือเฮ็ดช่อง YouTube มาเนี่ยก็หาก็ได้ปีเดียวเนาะสาวบุญก็เป็นชาวไร่ชาวนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนากินข้าวถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเด้อาชีพชาวนาพี่น้องถ้าว่าเพิ่นมาบ่ขอความช่วยเหลือแบบนี้ก็เฮาก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นเป็นผู้ใดกันแน่เนาะอันนี้ก็ต้องขอโทษเด้อถ้าว่าเว้าผ่านออกไปในโลกโซเชียลพี่น้องเอ้ยเฮาก็เพื่อด้วยความมั่นใจเนาะ ถ้าว่าถูก ถ้าคือว่าเฮาถูกหลอกนี่ก็มันก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยหรือว่าทางเพิ่นเป็นเรื่องจริงก็ ก็ดีเนาะ สบุญก็บ่ได้เครียดบ่ได้แค้นอิหยังหรอกเพียงแต่อยากเว้าออกมาซื่อย้านผู้ที่ว่าเพิ่นนี่ขอสบุญมานี่ ย้านเพิ่นว่าว่าสบุญนี่บ่มีน้ำใจว่าซั่นซะ คนเฮาน่ะมันมีเบิดน้ำใจนะพี่น้องถ้าว่า เป็นความจริงหั้นนะ แต่ว่าฮู้ว่าเรื่องนี้นะสิเป็นคนทางใดเนาะแต่ว่าเพิ่นพิมพ์มานี่ เป็นภาษาไทยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าภาษาไทยนี่ผู้ใดก็ พิมพ์กันได้พี่น้อง คนลาวก็เขียนได้คนทางใดก็เขียนได้เพราะว่าซุมื้อนี้มัน มันอันง่ายหั้นนะ แต่เรื่องนี้สิเป็นจริงหรือบ่นั่นสบุญก็บ่ฮู้เนาะถ้าว่าบุสบุญเว้าออกไปก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อถ้าว่าเว้าผิดพลาดประการใด ถ้าว่าคือความช่วยเหลือนี่ มันก็ ต้องให้ฮู้ แบบว่ามันจัง ให้เว้าเรื่องจริงทุกอย่างนะพี่น้องเพราะว่าผ่านมานี่คนเฮามันก็ถูกหลอกลวงกันหลายมิจฉาชีพก็มีหลายเนาะ ถ้าว่าเฮาเห็นตัวจริงแล้วเฮาได้ถ่ายคลิปหรือว่าถ่าย ทำออกไปผ่านโลกโซเชียลของเฮานี่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นนี่ก็ที่สาวบุญไปแต่ละมื้อนี่ก็มีแต่ผู้ใหญ่เพิ่นได้พี่น้องเอ้ยให้เฮาไปเนาะ เพราะว่าสาวบุญทำ อันนี้ก็ผู้ใหญ่เพิ่นให้เฮาเป็นสะพานบุญเป็นตัวแทนของเพิ่นก็แม่นเนาะมันที่เฮาไปนี่มันบ่แม่น เงินของเฮาเองพี่น้องเป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีทั้งนั้นเลยเนาะ ให้พี่น้องสมบูรณ์ก็เว้าซ้ำนี่แหละเนาะ ที่เว้าออกไปก็ได้เมื่อคืนนี่เพิ่นพิมพ์มาพี่น้องเอ้ยแต่เฮาบ่ได้ตอบดอก แล้วเพิ่นก็โทรมาเนาะแต่แต่ทางสมบูรณ์นี่บ่กล้ารับ เพิ่นโทรมานี่สองสองสายแต่บ่กล้ารับ เอออันนี้สบุญถูกนี่สองสองเทื่อแล้วเนาะ ที่ว่าเพิ่นเพิ่นแต่ว่าบ่บ่แม่น แต่บ่แม่นว่าคนคนเดียวกันหรือหยังนี่เฮาก็บ่ฮู้เพราะว่าเฮาก็มีแต่เฟซเพิ่น เฟซเพิ่นนี่คือว่าอยู่อยู่ในเครื่องที่สบุญถ่ายคลิปนี่เนาะเพราะว่า โทรศัพท์ใช้เครื่องเดียวกันนะพี่น้องเอ้ยใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวกันก็เลยบ่สามารถเอามาให้เบิ่งได้ หากันยิบได้สี่สอบ จากอีกก่อน อ่ะ อันอันเรื่องอันที่นั่นสบุญก็สิเว้าซ้ำนั่นซะก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่อยากถูกหลอกหั้นนะ เพราะว่าเฮาก็บ่มีคือกัน เพิ่นนี่อันนี้เพิ่นเพิ่นเอ่ยเอาพระขึ้นมาอ้างเนาะพี่น้อง คนเฮาถ้าว่าเพิ่นเป็นอันนั้นอีหลีเพิ่นสิบ่มาขอความช่วยเหลือจากสบุญดอกเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นว่าว่า พระว่าซั่นแต่สบุญก็บ่บ่แน่ใจดอกว่าเป็นเป็นพระหรือว่าเป็นคนธรรมดาเนาะแต่เพิ่นเอาเอาพระขึ้นมาอ้างพี่น้องเอ้ย นะอันเรื่องนี้สบุญก็สิเว้าส่ำนี้แหละเนาะสิเฮ็ดเวียกไว้ซะก่อน หากก็เย็บได้สี่กระสอบ เพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยก็ออกไปข้างนอกแล้วพี่น้องไป ฟ้าวไปฟ้าวมาเนาะ ก็ตักแบ่งออกถ้าบ่ตักออกก็เย็บบ่ได้ เย็บเอา อันนี้เข่าเข่าเฮ็ดหน้าป้าอันนี้ เฮ็ดไว้ขายพี่น้องเอ้ยบัตร บัตรบ่มีเงินเจาะไปบัตรบ่มี บัตรบ่มีอันเงินค่าน้ำมันค่ารถไปกับเอาเข้าไปขาย <laughs> เงินเดือนออกบ่ทันเด้ เงินเดือน YouTube ออกบ่ทันก็เอาไปขายเทื่อสอบสองสอบ พอได้ค่าน้ำมันไปหา บางคนโอ้คือหยิบเอาบ่โจมนักบ่มันก็ บ่นักดอกเฮาบ่ได้ใส่ลาย มันก็ซ้ำกันกับมัดนั่นแหละ แต่ว่ามัดนี่เฮาสิเอาตอกเอาตอกมัดแล้วมันเจ็บมือ บ่ได้เอาเสือกเสือกฟางเย็บ โอ้อากาศร้อนแต่เช้าเด้อมื้อนี้ อากาศร้อน เย็บได้จักสิบสอบก็สิหยุดซะก่อน ไปเย็บแมลงอีก เย็บมือเทื่อเล็กเทื่อน้อย เย็บปัดเดียวแล้วก็ <coughs> เป็นไอสุดมันก็ได้ ซีว่าโอ้ยเมื่อวานนี่บ่เห็นสบุนไปไสเด้ว่าซั่น เอาเข็มมาเย็บเอาเสือกฟางเนาะ อืมผู้คุณป้ามาสบายดีเลยเด้อ
เออสบายดีมาแต่ผูกงัว
<laughs> ใส่กระเป๋ากระปุกนะ
นี่นะอันนี้ครับอันนี้ว่า
โอ้ แม่นบ่ผู้บ่แม่นเขียนหมายไว้พุ่นบ่
อันนั้นก็เมน
เขาเจ้าได้จักสอบ
เก้าโซ
อ๋อเขาเจ้าได้เก้าสอบพี่น้องบ่ค่อยได้กินเนาะ
ได้เด็กเสียได้หือ
เขาได้ข้าวเจ้าเก้าสอบข้าวเหนียวได้ได้จักสอบ
จักรวมเบิดนี่ค่ะว่าได้เข่าหกสิบปลายหกสิบแปด
อ๋อได้หกสิบแปดสอบพุ่นพี่น้องเฮ็ดหน้าป้า
เออรวมทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวแหละ
อ๋อซ้ำสิขายป้าเอ้ยเจ้าชื่อเลขบัดนี้
อืมข้าวเจ้านี่แหล้วขายชื่อกินชื่อได้ก็ชื่อแต่บ่มี
<laughs> ป้าเรามักซื้อเลขพี่น้องบ่ถือจักเที่ย
เอาบ่ถืออยากซื้อ
ใช้กระเป๋าเขาปลูกนะ
แม่น่าพี่น่ะพอแค่จดได้
อืม เงียบไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
ยิบแล้วยิบในลงไปเกี่ยวเข่าอันว่าหมอเตี้ยเว้าก่อน
ดิ เบิ่ง นี่เบิ่งสิให้เบิ่งเนาะ อันนี้เขาปลูกเพิ่นนี่
อืมข้าวปลูก
นี่เพิ่นเขียนไว้ บ่เขียนไว้ก็ยันลงเด้นี่
สองโศก
ได้หกสิบแปดใช่บ่
เออหกสิบแปด
อืมข้าวเจ้าได้เก้ารวมทั้งข้าวเจ้าบ่
รวมแม่นอยู่รวมทั้งข้าวเจ้า
อ๋อ รวมทั้งข้าวเจ้าได้หกสิบแปดเพิ่นว่า
นะหกสิบแปด
อืม
ก็บ่ได้ปานใด
เย็บได้เท่านี้หน่อยแล้วก็สิปลดไว้พี่น้องเอ้ย
ซ้ำสิขาย ยิบแล้ว
ยามออกไปข้างนอกเนาะไปถ่ายคลิปโอ้ยบ่มีเงินค่าน้ำมัน ไงเอาเข้าไปขายสองสอบไปเฉยมือหนึ่ง ตอนสบุนไปที่แรกพี่น้องเอ้ย มาไล่เบิ่งน่ะ ถือไปมือหนึ่งเข่าซองกระสอบทั้งค่าน้ำมัน ทั้งทั้งค่าซื้อข้าวต้มขนมไปฝากเนาะตอนสบุนได้หกสิบแปดสอบเฮ็ดหน้าป้าใหญ่ บ่ได้อันนั้นบ่ดอกนี่ ปกไว้ยันฝนตกมาเลยยันเอาบ่ทัน เดี๋ยวคุมไว้อยู่ ตัวนี้ เข่าใหญ่หรือว่าเข่ากลาง เอาขึ้นมาเมื่อวานนี้ ยังรอบสุดท้ายปั่นบัดนี้อันนี้คือรอบที่ ที่สองเป็นหน้าป้า บนที่ป้าแสงแดดพูนนะยามเช้าผู้น้ำหมอกป๊อด
น้ำหมอกเปียก
หมอกคนนัวอยู่เข้าเบิ่งพาเลาะรอบๆก่อน เนี่ยพี่น้อง เงียบจักหน่อยเนาะ มาต้องกล้องไว้อีกก่อน เงียบจักสิบกระสอบแล้วสบุนก็สิออกไปข้างนอก อ่ะพี่น้องไอ้สบุนก็ เย็บได้สิบกระสอบเนาะก็สิออกไปข้างนอกสะก้อนบัดนี้ เพราะว่าเฮาเย็บไว้สำนี้สะก่อนมื้อแลงสิมาเย็บใหม่อีกพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิออกไปข้างนอกพุ่นแหละบัดแลงมาจังสิเย็บอีกตอนนี้ก็เย็บแล้วผู้ทางป้าเพิ่นงัดขึ้นไว้เลยสิปกไว้ก่อนทางเพิ่นก็สิลงไปเฮ็ดเวียกอีกทางสบุญก็สิออกไปข้างนอกซะก่อนเพราะว่ามื้อนี้ จักสิไปทางใดพี่น้องเอ้ยสงสัยจักสิไปทางบ้านน้องไอเดียหรือบ่จังใดเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบุญกศิลาพี่ลาน้องไปสักก่อน พ่อในกันในคลิปหน้าเนาะขอบคุญขอบคุณในไลน์ไปเบอร์สุขุสุคนเด้อทาง FC เนาะที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาขอบคุญขอบคุณในไลน์ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดอันละคลิปนี้สบุญกะ ศิลาพี่ลาน้องปะกันไปสักก่อน พ้อกันในคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี